สวัสดีค่ะ วันฉัตรมงคลปีพ.ศ. 2566 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคมค่ะ ฉัตรมงคลมีความหมายตามพจนานุกรมว่า พระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรทำในวันซึ่งตรงกับวันพระบรมราชาภิเษกค่ะ ความสำคัญเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ทรงกระทำพิธีฉัตรมงคลขึ้นเป็นครั้งแรกในวันบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2393 โดยมีพระราชดำริว่าวันพระบรมราชาภิเษกเป็นมหามงคลสมัยที่ควรแก่การเฉลิมฉลองในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ และควรที่จะมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติ จึงได้มีพระราชดำริจัดงานพระราชกุศลพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคลขึ้น โดยได้มีการเฉลิมฉลองด้วยการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ในวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 รุ่งขึ้นมีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าการเฉลิมฉลองพระราชพิธีฉัตรมงคลเริ่มมีในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรกค่ะ ในปัจจุบันกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันฉัตรมงคลนะคะ ได้แก่ประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและสถานที่ราชการ ร่วมทำบุญตักบาตร ประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยโดยพร้อมเพรียงกัน กล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีถวายชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน เป็นมหามิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยไปชั่วกาลนานค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ